Nillaya Tarot นะคะ วันนี้เรามาอัปเดตสถานการณ์ความรักแนวโน้มความสัมพันธ์ ให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาหรือราศีพฤษภในช่วง 16-28 กุมภาพันธ์ 2568 ขอบคุณสำหรับการกดติดตาม Subscribe และแชร์คอมเมนต์ใน Channel Nillaya Tarot นะคะ เอาละนี่ก็คือ Energy ของพฤษภเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะว่าพลังงานในช่วงนี้นะคะของพฤษภเป็นอย่างไร Eight of Cups จะมีการเดินจากไปจาก ใครบางคนหรือเปล่าเอ่ย The Sun Seven of Swords The Chariot และ Ace of Pentacles เอาละนี่ก็คือนะคะเหตุการณ์ พลังงานของคุณนะที่มันอาจจะค่อนข้างที่จะไล่เรียงกันพอสมควรนะคะ มันเหมือนกับว่าคุณเจอปัญหา นะในเรื่องของ ความรักความสัมพันธ์ที่อาจจะเป็น toxic กับคุณนะคะ อาจจะมีเรื่องของการ ค้นพบ ความจริงอะไรบางอย่างนะคะ หรือคุณมีความรู้สึกว่ามีใครที่ ปิดบังซ่อนเร้นคุณนะ หรือว่าเขามีอะไรที่ทำลับหลังคุณไหม พูดจา พูดไม่จริงโกหกหลอกลวงอะไรก็แล้วแต่นะคะ นี่คือไพ่เจ็ดดาบ ซึ่งคุณมีความรู้สึกว่า คุณถูกกระทำข้างหลังนะคะ คุณมีความเสียใจนะ นั่นอาจจะทำให้คุณนะคะ ตัดสินใจที่จะเดินออกมาก็ได้นะ เพราะว่า คุณรู้สึกว่ามันถึงเวลาแล้ว ที่จะต้องเดินออกไปจากปัญหาต่างๆทั้งหมดนี้นะคะ เดินออกไปเพื่ออะไรนะคะ เพื่อการเริ่มต้นใหม่นั่นเองนะ คุณต้องการการเริ่มต้นชีวิตใหม่ค่ะ จะเป็นการเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่มีในเรื่องของความสุขแล้วก็โอกาสที่รออยู่นะ สำหรับพฤษภ ที่ มีการเริ่มต้นชีวิตในด้านอื่นๆ ถ้าเป็นในเรื่องของการงานนะคะ คุณจะมี การที่คุณอาจจะ เดินออกมาจากที่เก่านะคะ เพื่อที่จะเริ่มต้นกับที่ใหม่ก็ตาม หรือโปรเจกต์ใหม่ๆนะคะ ธุรกิจใหม่ๆก็ตามเนี่ย <coughs> มันจะมีผลในทิศทางที่ดีสำหรับคุณนะคะ เพราะว่ามีในเรื่องของความสำเร็จรออยู่ อาจจะเป็นเรื่องของ คุณมีความโดดเด่นในเรื่องของการเดินทางด้วยนะ อาจจะมีการได้เดินทางไกลนะคะ หรือว่าเดินทางไปต่างประเทศนะ มีเรื่องของ อุปสรรคอยู่บ้างนะคะ หรือว่าเจองานที่มันอาจจะดูยากอยู่บ้าง แต่ว่า มันเป็นไพ่แห่งชัยชนะแล้วก็ความสำเร็จนะคะ ซึ่งคุณสามารถที่จะจัดการกับมันได้นะ ส่วนในเรื่องราวของความรักเนี่ย บางทีถ้าคุณเจอกับความรักที่ทำให้คุณมีความทุกข์ทำให้คุณคิดมากเนี่ย บางทีเมื่อคุณเลือกที่จะเดินออกมา มันก็อาจจะเป็นการเริ่มต้นใหม่ที่ดีสำหรับคุณก็ได้นะคะ แล้วคุณก็อาจจะได้พบเจอคนใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆ ที่จะเข้ามาแทนที่ด้วยนะ โดยเฉพาะในเรื่องของ พบเจอกับคนที่มีลักษณะความเป็นคู่กับคุณนะคะ The Chariot เนี่ย มันคือไพ่แห่งเนื้อคู่นี่แหละ แต่ว่ามันจะมีความพิเศษอยู่นิดนึงนะคะ อาจจะมีในเรื่องของความแตกต่าง แล้วก็ความเป็นความแตกต่างกันมากๆด้วยนะคะ อาจจะเป็นเรื่องของ รูปร่างหน้าตานะคะ ความคิดความเชื่อทัศนคติ ไปถึง อายุนะคะ เชื้อชาติสัญชาติศาสนานะคะ หรือว่าอยู่กันคนละที่ ต้องมีการเดินทางนะคะ หรือว่ามีระยะทางเข้ามาเนาะ เพราะฉะนั้นในช่วงนี้นะคะ ถ้าคุณมีความรู้สึกว่า มันถึงเวลาแล้วที่จะต้องเดินออกมาจากปัญหา คุณก็จะได้พบเจอนะคะ กับสิ่งใหม่ๆ เป็นสิ่งที่ ดีๆที่รออยู่นะ ส่วน ในเรื่องของใครที่ มีความรู้สึกว่า มัน เรียกว่าอะไรล่ะ เป็นช่วงเวลานะคะ มันอาจจะถึงช่วงเวลาแล้วก็ได้อะที่มันจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ ที่คุณอะจะตัดสินใจด้วยตัวเองนั่นแหละนะคะ ที่จะเป็นฝ่ายเลือก นะที่จะ ก้าวเดินไปในทิศทางใดนะคะ เอาละนี่ก็คือ energy ของพฤษภ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดู energy ของเขาคนนั้นบ้างนะคะ ว่าเป็นอย่างไร Six of Pentacles The Star King of Cups King of Pentacles แล้วก็ Queen of Cups นั่นเองนะคะ เอาละด้วย energy ของเขาคนนี้นะ เขาคนนี้เนี่ยเรามองว่าเขาเป็นคนที่จิตใจดีนะคะอาจจะใจบุญชอบทำบุญ หรือชอบช่วยเหลือคนอื่นอะไรแบบนี้นะคะ เขาอาจจะเป็นคนขี้น้อยอกน้อยใจสักนิดหนึ่งนะคะ เขาเป็นคนที่ดูแลตัวเองได้อย่างดีนะ แล้วก็ เขาอาจจะเป็นคนที่มีชื่อเสียงก็ได้นะคะ อาจจะเป็นชาวกลุ่มนะคะ แล้วก็มีชื่อเสียงที่โดดเด่นหรือแบบรูปร่างหน้าตาดีนะคะเป็นที่โดดเด่นในแวดวงของเขาหรือว่าสังคมของเขาแบบนั้นนะ หรือว่าเป็นคนที่มีชื่อเสียงในวงสังคมเขาหรือเป็นคนที่มีชื่อเสียงมากๆเลยก็ได้ ทีนี้เนี่ย เขามี energy ของความเป็นคู่กับคุณอยู่นะคะ ด้วย King of Cups กับ Queen of Cups นะ ราชาถือถ้วยกับราชินีถือถ้วยเนี่ยนะคะ เป็นคนที่แบบ มีอัธยาศัยไมตรีซึ่งกันและกันนะคะ ถ้อยทีถ้อยอาศัย เพราะว่าเป็นคนที่อบอุ่น เป็นคนที่แบบ ดูแลกันและกัน ได้ดีทั้งคู่นะคะ แล้วก็มีความมั่นคงด้วยนะ แต่ว่าอาจจะมี ใครบางคนในที่นี้นะคะ ที่อาจจะมีสองบุคลิกนะคะ อาจจะเช่นว่า เป็นคนที่แข็งนอกอ่อนในอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะข้างนอกดูแบบแข็งๆแล้วก็เย็นชาอะไรเงี้ย นะคะ หรือว่าสนใจแต่ในเรื่องของธุรกิจการงานการเงิน แต่จริงๆแล้วเป็นคนจิตใจอ่อนโยนนะคะ หรือไม่ก็แบบ เป็นคนที่ดูอบอุ่นนุ่มนวลอ่อนโยน แต่ลึกๆแล้วเนี่ยเป็นคนที่เข้มแข็งมากๆเลยก็ได้นะคะ คนที่จะเกี่ยวข้องนะคะธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก แล้วก็ธาตุดิน พฤษภกันมังกรนั่นเอง ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดู สถานการณ์และแนวโน้มให้กับพฤษภกันนะคะ เป็นอย่างไรบ้างในช่วงนี้ โอ้ นี่ก็คือ The Lovers ความรักพรหมลิขิต The Magician The Magician นี่ก็เป็นเรื่องราวนะคะว่า พรหมลิขิตให้คุณทั้งคู่มาเจอกัน อาจจะมีคนเก่าคนใหม่วนเวียนในชีวิตคุณได้ด้วยนะคะ Four of Swords ดูเหมือนว่า <coughs> คุณได้ผ่านการเยียวยาตัวเองแล้วล่ะ หรือว่ากำลังที่จะต้อง อยู่ในช่วงของการเยียวยาก็ได้นะคะ มีไพ่ Two of Cups ด้วยนะคะเรื่องราวของความรักที่ค่อนข้างจะโดดเด่น และนี่ก็คือ Seven of Pentacles คุณน่าจะต้องมีความรู้สึกผูกพันนะ กับใครสักคนหนึ่งขึ้นมานะคะ ในเร็วๆนี้ การที่จะต้องลงทุนลงแรงกับความรักความสัมพันธ์ นะคะ หรือว่าคุณอาจจะโดนเปก็ได้นะ ที่ผ่านมาอาจจะไม่ค่อย happy สำหรับคุณนะคะ ส่วนคนที่ happy ดีอยู่แล้วเนี่ยนะคะ อาจจะไม่ใช่พลังงานของคุณก็ได้นะ ถ้าชีวิตที่ผ่านมาคุณ happy มากๆเลยนะคะ ไม่ได้ผ่านเรื่องราวอะไร น่าจะไม่ใช่พลังงานของคุณนะคะ ใน EP นี้นั่นเอง เพราะว่าเราเห็นว่าคุณเหนื่อยมากๆ หนักมากๆนะคะ แล้วก็เหมือนแบกรับ อะไรหลายๆอย่างในชีวิตนะคะ คือนอกเหนือจากเรื่องของความรักแล้วอาจจะเป็น ชีวิตส่วนตัวนะคะ ที่เป็นนายแบกนางแบกให้กับคนอื่นๆอยู่เสมอนะคะ จนเนี่ย นะคะ คิดมากนะ มีแต่ความเครียด นะคะ ดูแบบ อะไรล่ะมันจะทำท่าจะไม่ไหวอะไรเงี้ยก็เลยแบบต้องพักเบรกตัวเองออกมานะคะอาจจะเป็นอยู่ในช่วงของการเยียวยาฟื้นฟูอย่างรุนแรงนะ ในเรื่องของสุขภาพกายสุขภาพใจนะคะให้ดีที่สุด เพราะว่า คุณอาจจะไม่ได้สมดุลในเรื่องของการให้และการได้รับที่เท่าเทียมกันก็ได้นะคะเพราะว่าเรามองว่าคุณอาจจะเป็นคนที่ ทุ่มเทอยู่แต่เพียงฝ่ายเดียวในทุกๆเรื่องราวนะคะ พอเราทุ่มเทมากเกินไปนะคะหรือว่าให้มากเกินไปจริงๆแล้วการให้เป็นสิ่งที่ดีอยู่แล้วแหละแต่มันต้องสมดุลด้วยนะคะก็เปิดโอกาสให้กับคนอื่นเขาได้ให้ตอบแทนเราบ้างนะคะเราเป็นฝ่ายรับบ้างอะไรเงี้ยมันจะสมดุลไง แต่พฤษภคือเหมาหมดคือแบกอยู่แต่เพียงผู้เดียวพอทีนี้แบกอยู่แต่เพียงผู้เดียวก็จะเป็นยังไง คุณก็อาจจะแอบมาน้อยอกน้อยใจก็ได้ว่าเอ๊ะชีวิตเรานี่ก็ ทำเพื่อคนอื่นมาหนักหนาสาหัสทุ่มเทให้ทุกสิ่งทุกอย่างแต่ทำไมกลายเป็นเราที่ทุ่มเทอยู่แต่เพียงฝ่ายเดียวนะคะโดยบางครั้งก็ไม่ได้อะไรกลับคืนมาเลยนอกจากความน้อยใจนะคะ นอกจากเขาไม่เห็นค่า เขาก็ไปให้ค่ากับคนอื่นมากกว่าตัวเราด้วยซ้ำอันนี้คือสัจธรรมนะคะสำหรับผู้ที่ให้มากไปก็จะมักจะถูกละเลย มองไม่เห็นค่าอยู่ เป็นประจำนั่นเองนะคะ แต่ทีนี้เนี่ย มันก็ไม่ใช่ว่าคุณจะโชคร้ายตลอดไปเนาะ ก็อาจจะเป็น ส่วนที่ดีนะคะที่ทำให้คุณเนี่ย จะต้องได้เริ่มต้นใหม่กับเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ นะคะเพราะว่าจะมีจักรวาลส่งนะคะ ความรักมาให้คุณ แต่เท่าที่มองอาจจะมีมากส่งมากกว่า1คนนะคะส่งมากกว่า1คน โดยเฉพาะนะคะมีทั้งคนเก่าและคนใหม่ที่จะเข้ามาวนเวียนในชีวิตคุณนะคะอยากจะได้คุณมากเลยนะแล้วก็แบบอยากที่จะ อยู่ในชีวิตคุณนะคะเพราะว่า ดูเหมือนว่าคุณ นะคะ จะ ประสบความสำเร็จด้วยนะในเรื่องของการเงินนะคะเช่น จากที่มีภาระเยอะแยะมากมายพอปล่อยวางได้บ้างเนี่ย การเงินของคุณก็ดีขึ้นนะคะ จากที่แบบ มีแต่การให้ฝ่ายเดียวนะคะ แต่พอคุณหันกลับมาให้ตัวเองบ้างวางแผนในเรื่องของการเงินเนี่ย การเงินก็ดีขึ้นเพราะว่าดูเหมือนมีผู้ที่สนับสนุนคุณด้วยนะคะอาจจะเป็นในเรื่องของธุรกิจการงานนะคะแวดวงที่คุณทำอยู่นั่นเองนะคะ ในเรื่องของการงานนี่ก็พบว่า คุณมีความสามารถที่โดดเด่นด้วยนะคะแล้วก็มี คนที่สนับสนุนคุณอยู่นะคะ ที่จะทำให้ดันให้คุณสำเร็จอะไรแบบนี้นะ ทีนี้ถ้าในเรื่องราวของความรักคุณจะมีความรู้สึกว่าคุณจะนะคะ ในอนาคตอันใกล้อ่ะ คุณจะได้เจอกับคนที่มีความรู้สึกว่ามันใช่จริงๆ แต่ก็อย่างที่บอกอาจจะเข้ามามากกว่าหนึ่งคนไง มากกว่าหนึ่งคนคุณก็อาจจะต้องแบบ มีการตัดสินใจเลือกสักนิดนึงว่าใครนะคะ เพราะเราก็เห็นคุณก็แบบ มีคนหนึ่งคุณก็จะรู้สึกว่าเขาเนี่ย เป็น พรหมลิขิตให้มาเจอกันนะคะ คุณอาจจะรู้สึกเอ้ย แปลกแตกต่างนะคะ ทำให้คุณรู้สึกหัวใจเต้นแรงอะไรอย่างงี้นะ กับใครบางคนที่แบบเหมือนยังมีความรักความผูกพัน ยังมีอะไรเก่าๆที่ยังเป็นอดีตที่ติดอยู่ที่ยังลืมไม่ได้อยู่อะไรแบบนั้นนะคะ รวมไปถึงความผูกพันบางอย่าง มันก็เลยทำให้คุณมานั่งคิดสรตะข้อดีข้อเสียนะคะ ของแต่ละคนว่า จะเอายังไงดีกับความผูกพันครั้งเก่านะคะ หรือว่าการที่เราจะเริ่มต้นผูกพันครั้งใหม่ เริ่มต้นปลูกต้นรักครั้งใหม่ แล้วค่อยๆลงทุนกับความรักจะดีหรือเปล่าอะไรแบบนั้นนะคะ นี่ก็คือในช่วงของสถานการณ์แนวโน้มของพฤษภ เดี๋ยวเราจะไปดูข้อความในใจจากใครคนหนึ่งนะคะ ที่เขาอยากจะฝาก มาบอกกับพฤษภมากๆเลยนะคะ เกี่ยวกับ ความในใจของเขานะคะ I'm afraid you will say no ฉันกลัวว่าเธอจะปฏิเสธฉัน I think I see you everywhere ฉันคิดถึงเธอมากๆเลย แล้วฉันก็เหมือนกับว่ามองไปทางไหนก็มีแต่เธอไปหมด I don't want you to go ฉันไม่ต้องการให้เธอจากไปไหนเลย I can't stop seeing your face แล้วฉันก็ คลั่งเธอมาก เพราะว่าวันๆฉันก็ได้แต่ ดูรูปเธอส่องเธออยู่ I'm too weak to fight แต่ฉันก็รู้สึก อ่อนแอ รู้สึกว่า ค่อนข้างที่จะ เหนื่อยกับการต่อสู้กับปัญหาอุปสรรคต่างๆ หรือแม้แต่ความขัดแย้ง ต่อไปนะคะ เราจะไปดูความลับที่อยู่ในใจของเขากันนะคะ ความลับก็คือ I want you <coughs> ฉันยังต้องการเธอนะ ฉันต้องการเธอนะคะ อันนี้แปลว่าฉันต้องการเธอ I'm afraid to contact you แต่บางทีฉันก็ไม่ค่อยกล้าที่จะติดต่อหาเธอ I want to tell you how I feel แล้วก็อยากจะบอก ความรู้สึก ของฉันที่มีต่อเธอด้วยล่ะ I know I mess up everything แต่บางครั้งฉันก็ทำให้ทุกอย่างมันดูยุ่งเหยิงพังไป I wish I had treated you better ฉันหวังว่าที่ผ่านมาฉันน่าจะปฏิบัติกับเธอได้ดีกว่านี้ เอาละพฤษภลอง คิดดูนะคะว่านี่คือข้อความจากใครนะ คิดว่าคุณน่าจะพอรู้อยู่ ต่อไปนะคะเราจะไปดูเส้นทางแห่งความรัก ให้กับพฤษภกันนะคะว่าในเส้นทางนี้ เป็นอย่างไร Inner Child มีใครมีปมประเด็นบางอย่างในวัยเด็กหรือไม่นะคะ Full of tear อย่างน้อยก็มีคนที่นอนร้องไห้นะคะ เศร้าเสียใจกับความรักนะ Sudden event แล้วก็มีเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นนะคะ แต่คุณก็จะได้เริ่มต้นใหม่นะ ได้เริ่มต้นกับความรักครั้งใหม่ ได้คุยกันใหม่กับคุยกับใครสักคนใหม่ๆก็ได้นะคะ แต่อาจจะเป็นช่วงที่ถ้าคุณเริ่มต้นใหม่อ่ะ มันอาจจะเป็นการที่ยังไม่ได้เปิดเผยอย่างเต็มที่ก็ได้นะคะ ว่าเอ๊ะแอบชอบอยู่ แอบรักอยู่ หรือบางทีก็เป็นลักษณะที่ว่ายังไม่ได้บอกทั้งหมดนะคะ ยังไม่ได้แสดงออกทั้งหมดอ่ะ ทำให้มึนงงสงสัยกันไปว่าเอ๊ะแล้วเขารู้สึกอย่างไรกับเรา อะไรแบบนี้ และต่อไปนะคะ เราจะไปดูลักษณะความรักความสัมพันธ์ให้กับพฤษภกัน ว่ามีลักษณะเป็นอย่างไร Wait for the one คุณรอคอยใครสักคนหนึ่งนะคะ คอยใครสักคนหนึ่งที่เป็นคนที่ใช่ที่สุดสำหรับคุณ แต่คุณก็จะต้องเจอกับ haunted by your ex นะคะ การหลอกหลอนจากคนเก่าๆนะคะ เขาก็ยังตามมาหลอกหลอน อาจจะหลอกหลอนในลักษณะที่ว่า เข้ามานะคะ ในจิตใจก็ได้นะคะ ในหัวอะไรอย่างเงี้ย obsession คุณจะมีความคิดหมกมุ่นนะคะ หรือว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างหมกมุ่นกันเลยทีเดียว คุณอาจจะได้ เจอกับความรักที่มีความรู้สึกว่า เฮ้ย มันรู้สึกโชคดีจังเลย นะคะ แต่ในชีวิตเนี้ยคุณก็อาจจะได้เจอความรักที่มันเป็นแบบเหมือนกับว่า passive aggressive เหมือนกันนะ การใช้ในเรื่องของความนิ่งเงียบเพื่อที่จะกดดันอีกฝ่ายหนึ่งอะไรแบบนั้นนะคะ ต่อไปนะคะเราก็จะไปดู Angel จะมาให้คำแนะนำอะไร กับพฤษภ Very soon โอ้เรื่องราวทั้งหมดจะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้แล้วนะ True Love นะคะ ความรักแท้ เป็นความรักแท้นะคะ This the romantic of a lifetime ในชีวิตนี้นะคะ ที่คุณจะได้เจอรักแท้ Make the effort คุณAngel อยากจะแนะนำว่า จงใส่ใจนะคะ แล้วก็พยายามกับความรักสักนิดหนึ่งนะคะ การพยายามไม่ใช่ว่าไปพยายามวิ่งไล่ตามงอนง้ออะไรแบบนั้นนะคะ แต่หมายถึงพยายามเข้าใจกับในเรื่องของความรักเนาะ ว่า มันควรจะเป็นไปในทิศทางไหน บางทีความรักมันก็ต้องอาศัยจิตวิทยาหรือการเรียนรู้เหมือนกันนะคะ อาจจะไม่สามารถที่จะปล่อยไปตามอารมณ์ หรือว่ายถากรรมจนเกินไป แต่มันมีเรื่องของไอเนี้ย การที่แบบบางทียัง รู้สึก ยังไม่ได้เปิดเผยก็ได้นะคะ แอบรักแอบชอบแอบ สงสัยอยู่ว่าเขาคิดยังไง เขาบอกว่า express your love นะคะ ก็เปิดเผยความรู้สึกไปเลยนะ แล้วก็อย่าลืมเรื่องของ healing family issue ด้วยนะคะ การเยียวยาใครบางคนในครอบครัวเนาะ ถ้าใครมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องครอบครัวอยู่เนี่ย ก็ต้องไปจัดการแก้ไขกับปัญหานั้นนะคะ หรือไม่ใครที่ยังติดภาระในเรื่องของครอบครัวที่จะต้องดูแลเยียวยารักษาคนในครอบครัวอะไรเงี้ย ก็อาจจะต้องเคลียร์ประเด็นตรงนี้ไปนั่นเอง เอาละนี่ก็คือนะคะ Angel ต่อไปนะคะ เราจะไปดู ข้อคิดจาก Oracle สำหรับข้อคิด is unnecessary Don't blame anyone It's not for you Trust your gut และ calm down นะคะ ก่อนอื่นต้อง ใจเย็นๆก่อนนะคะ สงบสติอารมณ์ เพราะอะไร เพราะคุณอาจจะมีความรู้สึกว่า แล้ว ใครกันนะ นะคะ เพราะว่าในเนี้ย คุณสามารถที่จะเชื่อเซนส์ของตัวเองได้นะคะ สัญชาตญาณการหยั่งรู้ของตัวเองนะ ว่า จะมีใครบางคนนะคะ ที่เขาไม่ใช่สำหรับคุณนะ แล้วก็อาจจะไม่ได้ จำเป็นที่จะต้องอยู่ในชีวิตคุณ หรือคุณไม่จำเป็นต้องอยู่ในชีวิตเขานะคะ ลองคิดตัดสินใจดีๆ แต่ทั้งหมดก็ don't blame anyone อย่าไปโทษใครนะคะ เรื่องทุกอย่างเนี่ยบางทีมันก็มีที่มาที่ไปหรือได้ถูกกำหนดไว้ก็ตาม นะคะ เราทำเขาเขาทำเราอะไรต่างๆนะคะ หรือมันมีเหตุผล ที่เขาจะต้องมาสอนเราบางอย่างนั่นเอง และนี่ก็คือเรื่องราวของพฤษภ คุณสามารถติดต่อดูดวงส่วนตัวในลักษณะแบบนี้นะคะ ที่เป็นเรื่องราวของคุณเองได้ หรือ สมัครเรียนคอร์สสอนอ่านไพ่ทาโร่ไพ่ออราเคิลนะคะ ใครที่ต้องการที่จะ หารายได้เสริมให้กับตัวเองนะคะ หรือว่า ดูอ่านไพ่ให้กับตัวเองก็ได้เช่นกัน และใครที่อยากที่จะประสบความสำเร็จในเรื่องของความรักโดยการใช้แรงดึงดูดนะคะ ก็สามารถลงคอร์สดึงดูดรักแท้ ใครที่ไม่เคยเจอกับเรื่องของความรักแท้เลย ความรักที่ดีเลย ลองมาใช้กฎแรงดึงดูดกันนะ ขอบคุณสำหรับการกดติดตาม Subscribe และแชร์คอมเมนต์ใน Channel Nillaya Tarot นะคะ แล้วก็ฝาก Channel ใหม่ๆของ Nillaya Tarot นะคะ คุณสามารถไปที่หน้าช่องนะ แล้วก็เลื่อนลงไปดูได้ รวมไปถึง ผลิตภัณฑ์นะคะ สินค้าในร้านของ Nillaya Tarot สามารถที่จะ เลือกเข้าไปช้อปปิ้งกันได้เลยนะ นี่ก็คือทั้งหมดของวันนี้ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ มีสุขภาพที่ดีแข็งแรงนะคะ ร่ำรวย ประสบความสำเร็จและมีความสุขมากๆ ไว้พบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ